คนสำเร็จกับคนล้มเหลว ต่างกันตรงไหนคุณทราบไหมคะ คุณรู้ไหมว่ามันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ความคิดนั่นเองค่ะ คนที่สำเร็จเนี่ยเขาจะมีความคิดที่มีความทะเยอทะยาน ความใฝ่รู้ ความรู้จักเรียนรู้และหาช่องทางอยู่ตลอดเวลา แต่คนล้มเหลวต่างกันเลยนะคะ เขาจะปล่อยชีวิตให้ผ่านไปวันๆทำไปตามเรื่องตามราวตามน้ำไม่มีความคิดที่จะทะเยอทะยานเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง มันก็เลยทำให้อยู่ที่เดิมไม่ได้ก้าวไปไหน แต่คนสำเร็จเนี่ยเขาต้องหาช่องทาง หาแหล่งเรียนรู้ หาว่าเขาจะต้องทำอะไรให้มันเติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นไป เขาจะต้องมีแรงผลักดันอยู่ในใจค่ะ เขาจะต้องมีความทะเยอทะยาน ความอยากได้ ความที่จะต้องทำให้เขาลืมตาอ้าปากขึ้นมาให้ได้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าจมปลักอยู่กับที่เดิมอย่างนั้นไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับของคนสำเร็จ คุณลองเอาไปปรับดูนะคะ ว่าคุณจะทำยังไงให้ตัวคุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จ มีความทะเยอทะยานขึ้นมา ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเขาหรอกนะคะ แข่งกับตัวเองนี่แหละค่ะ แข่งกับตัวคุณในวันนี้กับตัวคุณเมื่อวานนี้ ดูว่าทุกๆวันคุณจะต้องดีขึ้นในทุกๆวันในทุกๆด้านนะคะ แค่นั้นละค่ะ ความเจริญก้าวหน้ามันก็จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปดูว่าคนนั้นเขาสำเร็จอย่างนี้ คนนั้นเขาสำเร็จอย่างนั้น ถ้าคุณดูแล้วคุณเอามาเป็นตัวอย่างก็ดีนะคะ แต่ถ้าคุณดูแล้วคุณเอามาแบบว่ามาเก็บกดรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจทำไมเขาทำได้ไปอิจฉาริษยาเขาอย่างนี้มันไม่ดีนะคะ คุณเอาเขาไว้เป็นไอดอลเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยโอเค เพื่อที่จะผลักดันตัวคุณขึ้นไป แล้วก็เปรียบเทียบตัวคุณในทุกๆวันว่าคุณดีขึ้นอะไรบ้างมีอะไรดีขึ้นในแต่ละวันบ้าง นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่ทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะคะ แล้วยังไงก็ช่วยติดตามในเพจ Kru CJ ด้วยนะคะครูจะเอาเคล็ดลับสาระดีๆ มานำเสนอเป็นประจำนะคะ ยังไงช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ที่เพจ Kru CJ ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย